เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ หูหมู ตุ๋นซีอิ๊ว เห็ดหอมสดค่ะ สวัสดีจ้าทุกคนมาค่ะ เรามาทำหูหมูตุ๋นซีอิ๊วกันนะคะ เห็ดหอมสดค่ะ หูหมูนี่พัดนำไปอบก่อนนะจ๊ะบ้านเฮาก็สิเออไปเผาไฟเนาะ นี่ค่ะ ในหม้อก็สิมีเกลือผงพะโล้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพัดก็จะใส่เกลือลงไป นี่ค่ะ รอเดือดเราจะใส่หูหมูนะคะ ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปค่ะ เพื่อสีสันเนาะ จากนั้นก็ตามด้วยซีอิ๊วดำนะคะ ซอสปรุงรสลงไปนิดนึงค่ะ รากผักชีค่ะ ใส่หูหมูของเราลงไปเลย ถ้าเรานำไปอบก่อนให้หนังเขาตึงนะคะเขาหนังเขาจะไม่เปื่อยยุ่ยนะคะทุกคนนี่คือเคล็ดลับค่ะ ล้างทำความสะอาด นำไปอบหรือนำไปเผาบ้านเราเนาะนี่ค่ะ ปิดฝาค่ะ มาดูกันค่ะ เห็นไหมคะทุกคนเขาเปื่อยแล้ว หูเขาจะไม่ยุ่ยนะคะนั้นเราจะมาใส่เห็ดหอมกันค่ะ ใส่เห็ดหอมลงไปตุ๋นเลยค่ะ จากนั้นก็จะตุ๋นเขาต่ออีกยี่สิบนาทีค่ะ ตามน้ำจิ้มเปรี้ยวๆเนาะ ราดข้าวสวยร้อนๆ เราอยู่เมืองนอกนะคะ เราหาวัตถุดิบไม่ครบเราก็ทำได้แค่นี้นะคะ มาชมกันค่ะทุกคน นี่ค่ะ เป็นไงคะ เห็นไหม หูเขาก็ยังจะเป็นหูหมูอยู่มันจะไม่ยุ่ยนะคะ เนาะ พัดก็เอาไปอบก่อน มาค่ะ มาทานข้าวกัน นี่ค่ะ พัดก็จะหั่นอร่อยค่ะ นี่คือเคล็ดลับนะคะทุกคน อืม คืออร่อยมากค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ หูหมู ตุ๋นซีอิ๊ว เห็ดหอมสดค่ะ